ป๋าสอนหน่อยว่าดู ของจริงของปลอมดูยังไง
ดูตะเข็บ
อ๋อดูตะเข็บดูตะเข็บ
ตะเข็บ
อันนี้ตะเข็บยังไงครับ
มันจะถ้าของจริงเขาก็จะสวยกว่า
อันนี้เย็บโบเบ
ครับประมาณ
อ๋อเดี๋ยวนะอันนี้แสดงว่าอย่างนี้เขาเรียกว่าตะเข็บ ไม่
ไม่ผ่าน
ผ่านอ๋อแล้วข้างหลังตรงนี้ดูได้ไหมครับ
ข้างหลังดูไม่ได้
ดูไม่ได้เลย
ทำเหมือนกันหมด
แสดงว่าเหมือนกันป้าย
ได้เหมือน
เหมือน อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
นี่ตัวละ250
250 250เหมาะกับคนขี้เหร่อย่างผมมากเลย
แต่เมืองไทยไม่มีขาย
อ้าวเหรอ
ใช่
อันนี้ป้ายนะครับเดี๋ยวผมนับป้ายให้ดู 1 ไม่ใช่ขา Under Armour อันนี้ก็ปลอมอันนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
250
250นะครับซื้อ2ตัวแถมเบอร์โทรศัพท์ ป๋า
Yeah.
วันนี้เรามีวัตถุประสงค์อยากจะให้สังเกตลองดูบางครั้งเนี่ยเพื่อนใหม่ๆเข้ามาในวงการวิ่งหลายคนอาจจะยังมองไม่ออกนะครับก็ขอบคุณพี่ชายที่น่ารักของผมนะครับเป็นผู้ให้ข้อมูล
Yeah.
ลองดูนะครับแล้วก็พิจารณาให้เหมาะสมกับตัวเอง ขอให้วิ่งอย่างมีความสุขครับ